สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด Tsk นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดจะมาลงสูตรปักหลักสิบบนชุดที่สองนะครับ สำหรับสถิติของสูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ห้านะครับ ก็มาชมย้อนหลังนะครับตั้งแต่งวดแรกนะครับ แอดจะนำ สูตรทั้งหมดมีอยู่สามสูตรนะครับมาเทียบชนกันนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยตำแหน่งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ และบวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขเก้า และให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้าบวกเก้าได้สิบแปด บวกหนึ่งได้สิบเก้า ได้เลขเก้านะครับ เมื่อได้เลขเก้ามาแล้วให้บวกสามแต้มนะครับได้สอง และสองให้บวกเพิ่มไปอีกสี่แต้มนะครับได้หก จากนั้นมาดูสูตรที่สองนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขเจ็ด บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลขเก้าหนึ่งครั้ง เจ็ดบวกเก้า ได้สิบหกนะครับ ได้เลขหกมาแล้วก็บวกเพิ่มสามแต้มนะครับได้เก้า เมื่อได้เก้ามาแล้วบวกเพิ่มอีกสองแต้มนะครับ ได้หนึ่ง และสูตรที่สอง ก็ได้หลักสิบบนมาสามตัวนะครับหกเก้าหนึ่ง สำหรับสูตรแรกก็ได้มาสามตัวนะครับ หกเก้าสองนะครับ จากนั้นมาดูสูตรที่สามนะครับ ก็ให้ใช้ตำแหน่ง หลักพันนะครับเป็นเลขแปดนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับแปดบวกแปดนะครับ ให้นำหลักพันนะครับมาสองครั้งแปดบวกแปดนะครับ และให้บวกแปดคงที่นะครับ แปดบวกแปดได้สิบหก บวกแปดได้ยี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ เมื่อได้เลขสี่มาแล้วให้บวกสองแต้มนะครับได้หก แล้วหกให้บวกไปอีกสองแต้มนะครับได้แปด และสูตรที่สามก็จะได้หลักสิบสองตัวบนมาสามตัวนะครับสี่หกแปด และทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เลขหกนะครับ ชนเลขหกตัวเดียว ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก สี่ แปด สอง เก้า หก สอง สองตัวล่าง ศูนย์ ศูนย์ หลักสิบ สองตัวบนเป็นเลขหกนะครับ สามสูตรชนกันที่หก ก็ถูกไปนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับดูสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขแปด บวกด้วยตำแหน่งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขสอง และบวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขศูนย์ และให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกสองได้สิบบวกศูนย์ได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ จากนั้นเลขหนึ่งให้บวกสามแต้มนะครับได้สี่ และเลขสี่ให้บวกสี่แต้มได้แปด จากนั้นดูสูตรที่สองนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขสี่ บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขศูนย์ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับ เมื่อได้เลขสี่มาแล้วให้บวกสามแต้มได้เจ็ด และเลขเจ็ดให้บวกสองแต้มได้เก้า จากนั้นดูสูตรที่สามนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักพันนะครับสองครั้ง ก็จะเป็นสอง บวกสองนะครับ และให้บวกแปดคงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับ ได้เลขสอง เมื่อได้เลขสองมาแล้วบวกสองแต้มได้สี่ เลขสี่ให้บวกสองแต้มได้หก และทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก ห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ สองตัวล่าง สาม สอง หลักสิบ สองตัวบนเป็นเลขสี่นะครับสามสูตรชนกันที่สี่ก็ถูกนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับสูตรที่หนึ่งให้ใช้ตำแหน่ง หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขสาม บวกด้วยตำแหน่งหลักพันหนึ่งครั้งเป็นเลขหก และบวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเป็นเลขสอง จากนั้นให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกหกได้เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง ได้เลขสองนะครับ เมื่อได้เลขสองมาแล้วบวกสามแต้มได้ห้า และห้าให้บวกสี่แต้มได้เก้า จากนั้นสูตรที่สองนะครับใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งเป็นเลขห้า บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขสอง ห้าบวกสอง ได้เจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ดมาแล้วบวกสามแต้มนะครับได้ศูนย์ และศูนย์ให้บวกเพิ่มอีกสองแต้มนะครับได้สอง ดูสูตรที่สามนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักพันสองครั้งนะครับเป็นเลขหกบวกหกนะครับ จากนั้นให้บวกแปดคงที่นะครับ หกบวกหกได้สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับ เมื่อได้ศูนย์มาแล้วให้บวกสองแต้มได้สอง และสองให้บวกเพิ่มอีกสองแต้มได้สี่ และทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สองตัวล่างสาม แปด หลักสิบ สองตัวบนเป็นเลขสองนะครับสามสูตรชนกันที่เลขสองก็ถูกนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับสูตรที่หนึ่ง ให้ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขแปด บวกด้วยตำแหน่งหลักพันหนึ่งครั้งเป็นเลขเจ็ด และบวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด และให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ได้ยี่สิบสี่ ได้เลขสี่นะครับ จากนั้นให้บวกสามแต้มได้เจ็ด และเจ็ดให้บวกเพิ่มสี่แต้มได้หนึ่ง จากนั้นมาดูสูตรที่สองนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด หนึ่งบวกแปด ได้เก้า เมื่อได้เก้ามาแล้วให้บวกสามแต้มได้สอง และสองให้บวกเพิ่มอีกสองแต้มได้สี่ จากนั้นดูสูตรที่สามนะครับให้ใช้ตำแหน่งหลักพันสองครั้งเป็นเลขเจ็ดบวกเจ็ด และให้บวกแปดคงที่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสองได้เลขสอง เมื่อได้สองมาแล้วให้บวกสองแต้มได้สี่ และสี่ให้บวกเพิ่มอีกสองแต้มได้หก และทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เลขสี่นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกหก หก เก้า แปด สี่ สาม สองตัวล่างหก หนึ่ง หลักสิบ สองตัวบนเป็นเลขสี่นะครับสามสูตรชนกันที่เลขสี่ก็ถูกไปนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับดูสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขหก บวกด้วยตำแหน่งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขเก้า และบวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขหนึ่ง และให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ดมาแล้วให้บวกสามแต้มได้ศูนย์ และศูนย์ให้บวกเพิ่มอีกสี่แต้มได้สี่ สูตรแรกก็จะได้หลักสิบ สองตัวบนมาสามตัวนะครับเจ็ดศูนย์สี่ จากนั้นมาดูสูตรที่สองนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขหก บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเป็นเลขหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ดมาแล้วให้บวกสามแต้มนะครับได้ศูนย์ และศูนย์ให้บวกสองแต้มได้สอง สูตรที่สองก็จะได้หลักสิบ สองตัวบนมาสามตัวนะครับ เจ็ดศูนย์สอง จากนั้นดูสูตรที่สามนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักพันสองครั้ง เก้าบวกเก้า จากนั้นให้บวกแปดคงที่นะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ได้เลขหกนะครับ เมื่อได้หกมาแล้วบวกสองแต้มได้แปด และแปดให้บวกสองแต้มได้ศูนย์ สูตรที่สามก็จะได้หลักสิบ สองตัวบนมาสามตัวนะครับหกแปดศูนย์ และทั้งสามสูตรก็ชนกันที่เลขศูนย์นะครับ ชนศูนย์ตัวเดียวนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะได้เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับในหลักสิบ สำหรับ ชุดที่สองนะครับ ชุดแรกแอดลงให้จะได้เลขแปดนะครับ ชุดไหนจะมานะครับ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับชอบชุดไหนจัดชุดนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ